ขอชื่นชมเครือข่ายวัดส่งเสริมสุขภาพ และพระคีลานุปถากที่เอาใจใส่ในการดูแลสุขภาพพระสงฆ์ในภาพรวมให้ยั่งยืน ซึ่งพระพุทธศาสนามีบทบาทสำคัญในการดำเนินชีวิตของคนไทย ทั้งด้านสังคม ด้านการศึกษา ด้านศิลปวัฒนธรรม และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ โดยมีพระสงฆ์เป็นสื่อกลางในการสืบทอด และนำพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไปสู่การปฏิบัติ อีกทั้งพระสงฆ์เป็นกลุ่มเป้าหมายสำคัญที่ต้องได้รับการดูแล เสริมสร้างทักษะ การดำรงชีวิต การเรียนรู้และการพัฒนาตลอดช่วงชีวิต ในปีพุทธศักราช 2569 นี้ ถือเป็นปีมหามงคลยิ่งของพระสกนิกรชาวไทยทุกคน ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระเจริญพระชนมพรรษา 72 พรรษา กระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
พี่ติ๊กตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อย
ได้จัดทำโครงการการดูแลสุขภาพพระภิกษุสงฆ์สามเณรเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งมีกิจกรรมประกอบด้วย 1. วัดส่งเสริมสุขภาพ และพระนักเทศน์ 2. การตรวจสุขภาพ และส่งเสริมการปรับพฤติกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์ของพระภิกษุ 3. การอบรมพระคีลานุปถาก 4. การจัดระบบการรักษาพระภิกษุสงฆ์ที่ถูกต้องตามพระธรรมวินัยและช่องทางเฉพาะ 5. จัดตั้งกุฏิชีวาภิบาลและสถานชีวาภิบาล 6. การเพิ่มประสิทธิประโยชน์ด้านสุขภาพของพระสงฆ์ 7. การจัดฐานข้อมูลสุขภาพ 8. การดูแลสุขภาพพระภิกษุสงฆ์ณดินแดนพุทธภูมิ โดยคาดหวังว่าจะช่วยกระตุ้นการดูแลสุขภาพพระสงฆ์ให้มีคุณภาพสอดคล้องตามหลักพระธรรมวินัย ส่งเสริมให้พระสงฆ์สามารถดูแลสุขภาพตนเอง มีความรอบรู้ด้านสุขภาพ สามารถเป็นผู้นำสุขภาวะชุมชนต่อไป ในโอกาสนี้ ผมขออาราธนากราบพระคุณ ในพระเมตตานุเคราะห์อย่างยิ่งของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม ประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร พระวิทยากร พระเถรานุเถระ พระคีรานุปถากทุกรูป ขอขอบคุณคณะผู้จัดงาน ผู้เข้าร่วมการสัมมนาทุกท่าน และขอให้การสัมมนาบรรลุผลสำเร็จ ตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ทุกประการ ขณะนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดการสัมมนาวิชาการสานพลังทางผู้นำทางศาสนา กับส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวม ครั้งที่ 1 ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
ซึ่งในโอกาสนี้เกล้าขออนุญาตกราบนิมนต์พระสงฆ์ผู้เข้ารับโล่เกียรติคุณตลอดทั้งหน่วยงานองค์กรภาคีเครือข่ายต่างๆ โล่เกียรติคุณพระสงฆ์ต้นแบบในการขับเคลื่อนงานวัดส่งเสริมสุขภาพและพระชิรานุปถากประจำปี 2566 จำนวน 17 รางวัล 1. พระเทพวชิรโกศลวัดบางนานอก 2. พระราชวชิรนายกวัดนางนองวรวิหาร 3. พระศรีปริยัติดิลกวัดสามพระยา 4. พระเมธีวชิรประชาธร วัดอินทาราม 5. พระภาวนาธรรมาภิราม วัดสามัคคีธรรม 6. พระภาวนาประชานุกูล วัดวีรโชติธรรมาราม 7. พระครูนาคดิษฐ์คณาภิรักษ์วัดโบสถ์ กับรับวนออกซ้ายเลยนะครับ 8. พระครูพัฒนธรรมคุณ วัดธรรมคุณาราม 9. พระครูสาธรปริยัติคุณ วัดเสมียนนารี 10. พระครูประทีปจันทรังสี วัดเกาะตาเถียน 11 พระครูเมธากร ทิตะเมโท วัดไร่พรุ ขอเชิญผู้แทนนะครับ 12 พระครูอุเทนปัญญารังสี วัดบ้านเปียง 13 พระครูไปดิกาสุรพล มหาปัญโย วัดหนองวันเปลียง 14 พระครูภาวนาจิตจาธร วัดบ้านเก่าบ่อ 15 พระวีรกิจ วิสารโท วัดวังแดง 16 พระครูวินัยทร กรวี สุรปัญโย วัดคงกระพันชาตรี 17 พระเมธีวัชราจารย์ วัดกลางพระรามหลวง สอ7รับแทนด้วยครับ โล่เกียรติคุณพระคิลานุปถาก พระอาสาสมัครส่งเสริมสุขภาพประจำวัดดีเด่น ระดับเขตสุขภาพประจำปี 2566 17 รางวัล 1 พระครูสิทธิธรรมวาที ด็อกเตอร์วัดอภิสิทธิ์ 2 พระครูประยัติวีราคม ด็อกเตอร์วัดวังทองสามัคคีธรรม 3 พระครูวัชรกิจจาภิรักษ์ รัตนโชโต วัดช่อม่วง 4 พระมหาทรงฤทธิ์ทิตสีโร วัดวังตามัว 5 พระมหารัตนากร ปวโร วัดในเขา 6 พระมหาสวัย สันตมโน วัดช่องแสมสาร 7 พระมหาคมสันกตปุญโญ วัดวิมุตตยาราม 8 พระสมุเอกภพ เอกภาโว วัดธงน้อย 9 พระสมุสิริพร ฐานิสโร วัดหนองกระทุ่มเก่า 10 พระครูสมุวิโรธ วิโรจโน วัดสุนทรธรรมทาน 11 พระประหลัดไพวันชาคโร วัดราชนิยมธรรม 12 พระประหลัดจตุรพัฒน์ถาวโร วัดไซ 13 พระนพรัตน์สุปภาโส วัดหลวงพ่อโอภาสี 14 พระปัญญา ปุญญาวโร วัดดอนรัก 15 พระณัฐนชัย กรยธรรมโม วัดศรีโพนดวน 16 พระเอกพันธ์ประภากโร วัดผาเลือด 17 พระมหานรงค์ ทิตะธัมโม วัดคีรีวัน โดยท่าน ผอ. สอ.4 รับแทนนะครับ ต่อไปโล่เกียรติคุณวัดส่งเสริมสุขภาพดีเด่นระดับเขตสุขภาพประจำปี 2566 1 วัดเทพลีลา แขวงหัวหมาก เขตบางกะปิ กรุงเทพมหานคร 2 วัดสุวรรณคีรีวิหาร ตำบลเขานิเวศ อำเภอเมือง จังหวัดระนอง 3 วัดกลางพระอารามหลวง จังหวัดบุรีรัมย์ 4 วัดราชประคองธรรม จังหวัดนนทบุรี 5 วัดราชสัทธาราม จังหวัดสุโขทัย 6 วัดท่าประชุม จังหวัดขอนแก่น 7 วัดบ่อแก้ว จังหวัดน่าน ผู้แทนนะครับ รับแทนวัดบ่อแก้วด้วยนะครับ 8 วัดวังเคียน จังหวัดชัยนาท 9 วัดเกาะแก้วอัมพวัน จังหวัดนครพนม 10 วัดอุทุมพร จังหวัดหนองคาย 11 วัดสิริจันทร์ จังหวัดสุรินทร์ 12 วัดเนินพิจิตร จังหวัดสงขลา 13 วัดทุ่งน้าว จังหวัดแพร่ 14 วัดโสภา จังหวัดสิงห์บุรี 15 วัดป่าพุทธยารังสี จังหวัดขอนแก่น 16 วัดสวนสิงขรบรรพต จังหวัดนครศรีธรรมราช 17 วัดน้ำผุดใต้ จังหวัดตรัง ผู้แทนรับด้วยนะครับ 18 วัดป่านาแก จังหวัดยโสธร โดยมีผู้แทนเข้ารับ 19 วัดจันทาราม จังหวัดอุทัยธานี ต่อไปเป็นตราสัญลักษณ์อโรคยาสถานนะครับ เพื่อพระสงฆ์สุขภาพดีอีกจำนวน 13 รางวัล 1 วัดเทพลีลา กรุงเทพมหานคร 2 วัดสุวรรณคีรี จังหวัดระนอง 3 วัดราชประคองธรรม จังหวัดนนทบุรี 4 วัดราชสัทธาราม จังหวัดสุโขทัย 5 ผู้แทนวัดบ้านเก่าบ่อจังหวัดอำนาจเจริญ 6 วัดหนองวันเปลียงจังหวัดสุพรรณบุรี 7 วัดเนินพิจิตรจังหวัดสงขลา 8 วัดคงกระพันชาตรีจังหวัดหนองคาย 9 วัดทุ่งน้าวจังหวัดแพร่ 10 วัดช่องแสมสารจังหวัดชลบุรี 11 วัดทุ่งโพจังหวัดบุรีรัมย์ 12 วัดท่าประชุมจังหวัดขอนแก่น และ 13 วัดจันทารามจังหวัดอุทัยธานีเชิญผู้แทนด้วยนะครับ ต่อไปเป็นประกาศเกียรติคุณองค์กรที่สนับสนุนการขับเคลื่อนงานวัดส่งเสริมสุขภาพและพระชิรานุปถากอีกจำนวน 7 รางวัล 1. ศาสตราจารย์พิเศษดร.นายแพทย์วิชัยเทียนถาวร อธิการบดีสถาบันพระบรมราชชนก 2. นายสุทธิพงศ์วสุโสภาพลรองเลขาธิการคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ 3. นางสาวเพ็ญประภาแพงไทย ผู้ตรวจราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ในนามสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ 4. รองศาสตราจารย์ดร.เภสัชกรหญิงยุพดีสิริสินสุข รองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ในนามสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ 5. นางสาวเรนูรัตนชัยเดชา ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม 6. นางสาวยอดขวัญ รุจนะกนกนาถ นักบริหารแผนงานชำนาญการพิเศษ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส.และ 7 ดร.ดุษฎีใหญ่เรืองศรี รองผู้อำนวยการด้านการพยาบาล โรงพยาบาลสงฆ์กรมการแพทย์ โรงพยาบาลสงฆ์กรมการแพทย์ และในโอกาสนี้เกล้าขอเมตตาท่านเจ้าพระคุณสมเด็จองค์ประธานได้เมตตากล่าวสัมโมทนียกถาและมอบนโยบายการขับเคลื่อนงานธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์เป็นลำดับสืบต่อไปขอกราบรัตนาด้วยความเคารพอย่างยิ่ง
ใช้ชื่อเดิม ขอแสดงกัลยาณธรรม ต่อท่านพระเถรานุเถระทุกรูป ซึ่งมีท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิรวิมลมุนี เจ้าคณะกรุงเทพมหานครเป็นต้น พร้อมพระสังฆาธิการและพระคิลานุปถากทุกรูป ขอเจริญพร พลเรือโทนายแพทย์นิกร เพชรวีรกุล ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข แพทย์หญิงอัชรา นิธิอภิญญาสกุล อธิบดีกรมอนามัย พร้อมคณะผู้บริหาร ผู้แทนองค์กรภาคีเครือข่าย และสาธุชนทุกท่านในนาม ประธานคณะกรรมการฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคม ขออนุโมทนาสาธุการในกุศลเจตนา กุศลจริยาของทุกท่าน ที่มีกุศลสมานฉันท์ร่วมจัดการสัมมนาวิชาการ สานพลังผู้นำทางศาสนากับการส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวม ครั้งที่ 1 เพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จบรมพิตรพระราชสมภารเจ้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 โดยการบูรณาการขับเคลื่อนถ่ายทอดนวัตกรรม และขยายผลการดำเนินงานวัดส่งเสริมสุขภาพ พระคิลานุปัฏฐาก และสร้างอโรคยาสถานเพื่อพระสงฆ์สุขภาพดี และสถานชีวาภิบาลในองค์กรพระพุทธศาสนา ตลอดจนสร้างการมีส่วนร่วมในการดูแลและส่งเสริมสุขภาวะให้กับผู้นำทางศาสนา และพระคิลานุปัฏฐาก ซึ่งจากการประกาศใช้ธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์แห่งชาติ พุทธศักราช 2566 โดยมีแนวทางการส่งเสริมสุขภาวะพระสงฆ์ทั่วประเทศ เพื่อส่งเสริมให้พระสงฆ์ดูแลสุขภาพตนเอง ตามหลักพระธรรมวินัย โดยมีแนวปฏิบัติการอุปัฏฐากพระสงฆ์ตามหลักพระธรรมวินัย และพระสงฆ์มีบทบาทในการเป็นผู้นำด้านสุขภาวะของชุมชนและสังคม การดูแลขับเคลื่อนสุขภาวะพระสงฆ์เป็นหน้าที่ร่วมกันของทุกภาคส่วน โดยยึดหลักการสำคัญคือการใช้ทางธรรมนำทางโลก ที่จะนำไปสู่การส่งเสริมและสนับสนุน การดูแลสุขภาวะพระสงฆ์ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี สมบูรณ์ทั้งทางกาย ทางจิต ทางปัญญาและทางสังคม ตลอดจนการจัดสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพ โดยก่อให้เกิดความเชื่อมโยงระหว่างวัดกับชุมชน ทำให้พระสงฆ์มีสุขภาพแข็งแรง วัดมั่นคง ชุมชนเป็นสุขตามวิถีชีวิตและบริบทสังคมไทย และเพื่อเป็นการพัฒนาขยายผลต่อยอดไปยังศาสนาอื่นๆสืบไป การจัดสัมมนาวิชาการสานพลังผู้นำทางศาสนากับการส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวมครั้งที่ 1 นี้ จึงเป็นการส่งเสริมสุขภาวะพระสงฆ์โดยตรง ที่เกื้อหนุนต่อกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพของพระภิกษุสามเณรและพุทธศาสนิกชนในชุมชน เกิดเป็นวัดเป็นศูนย์กลางสุขภาพชุมชน ตามธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์แห่งชาติ พุทธศักราช 2566 ภายใต้การสนับสนุนและการกำกับโดยฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคม ในนามประธานคณะกรรมการฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคม ขออนุโมทนาต่อท่านพระเถรานุเถระ พระคิลานุปัฏฐากทุกรูปที่มีกุศลเจตนาร่วมกันขับเคลื่อนธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์แห่งชาติ และตระหนักถึงความสำคัญของการส่งเสริมและการดูแลสุขภาพพระภิกษุสงฆ์สามเณรและผู้นำทางศาสนาให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีสุขภาพทางกายทางจิต ทางปัญญา และทางสังคมด้วยดีตลอดมา ขออนุโมทนาท่านผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข คณะทำงาน หน่วยงาน องค์กรภาคีเครือข่าย และผู้เข้าร่วมการสัมมนาทุกท่านที่สนับสนุนการขับเคลื่อนติดตามพัฒนางานธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์ด้วยกุศลเจตนาอันงดงามตลอดมา ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยได้ประทานพรให้ทุกท่าน เจริญรุ่งเรืองร่มเย็นเป็นสุขสวัสดี ภายใต้ร่มบารมีแห่งสถาบันชาติ สถาบันพระพุทธศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ มีกำลังกายกำลังสติปัญญา ร่วมประสานพลังในการปฏิบัติหน้าที่เกื้อกูลชุมชนสังคมประเทศชาติสืบไปตลอดกาลนานเทอญ
สา ธุ นับเป็นขวัญและเป็นกำลังใจให้แด่พระคิลานุปัฏฐากตลอดทั้งองค์กรภาคีเครือข่ายนะครับ ซึ่งจะได้ร่วมกันในการขับเคลื่อนธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์ที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จได้เมตตาในการนี้ ครับ ในลำดับนี้ขออนุญาตเรียนเชิญพลเรือโทนายแพทย์นิกร เพชรวีรกุล ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้น้อมถวายไทยธรรมแด่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ ขอเรียนเชิญครับ